2.5 3.0 3.5 เยอะมาก
ครับพี่ mix พี่นี่ที่ส่งมาเช็คเนาะพี่บอกว่า
ซึ่ง
ค่ะ
เอกชนจีนเนี่ยต้องการที่จะปรับตัวมากนะครับปรับตัวมันต้องใช้เนี่ยข่าว
ขยับแจ็คแล้ว เหมือนช็อตเสียงไม่ออกนะ ตอนนี้ผมเอามาเช็คก็
ใช้ทุน นะครับ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ
แล้วก็มีเงื่อนไขเนี่ยหลายอย่างที่เราช่วย support
ปกติเลยอะใช้ได้แล้วใช้ได้ทุกช่องเลยด้วยเนาะ
ก็อยากฝากรัฐดูความช่วยเหลือส่วนนี้ด้วยครับ
ไม่รู้ขยับแจ็ค
ผมเชื่อ
อืมค่ะ
ตัวไหนเดี๋ยวพิมพ์มาบอกหน่อยนะ
ว่าเอกชนเองก็ต้องปรับอยู่ครับ
เนี่ย
ค่ะแต่ ว่าก็ยอมรับใช่ไหมคะภาคอุตสาหกรรมเนี่ย
main out นะ main out ปกติเลย main out
เรา มีโครงสร้างอุตสาหกรรมที่อาจจะแบบ
หรือว่าถ้าจะเป็น sub out นี่ sub out
ผลิตสินค้าเราก็ไม่ตรงตามตลาดของโลกแต่ว่าอันเนี้ยมันสถานการณ์มันน่าห่วงมากน้อยแค่ไหนคะมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาของเศรษฐกิจไทยไหมคะในระยะ
sub out ก็ออกใช้ได้ปกติเลยนะ กลับมา main out กลับมา main out เหมือนเดิม
ยาว
เป็นครับ
ไม่หลุดนะเนี่ย
อืม
ไม่ขยับแล้วไม่หายไม่ช็อตนะ
เราผมเรียกส่วนตัวที่ว่าเรามีเวลา 5 ปี
แน่น เสียงออกดี
อืม
นะฮะที่ประเทศไทย
ปกติเลย ออกทุกช่องเลยครับ
นะฮะต้องรีบปรับโครงสร้างตรงนี้เข้าไปช่วย support
ไงดีอ่ะ
อืม
นี่
นะครับอย่าลืมว่า เป็นแพ็กเกจมานาน
อันนี้เบาโลไว้นะ
นะ แล้วก็เอกชนก็ลงทุน
เบา EQ ไว้
ไม่รัฐลงทุนตลอดเวลามาถ้าเรามองมาตั้งแต่3
อืม
4 5มาเรื่อยๆเลยนะฮะมันเอกชนลงทั้งนั้นเลย นะมาวันหนึ่งของการเปลี่ยน ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย นะ
ไม่มีแบบ
การเปลี่ยนแปลง
โยกขยับแล้วมีเหมือนช็อตแล้วเสียงหายนะไม่มีเลยเนาะ
ที่มันไม่ดีอ่ะนะเราโดน
เนี่ยยังไม่เจอเลยครับ
ไอ440มานะครับ นะโจน่าทุก
นะ
การเมืองนะในประเทศนะทำให้
เนี่ยนะพี่โอเคใช้ได้หมดเลยทุกช่องเลย
ไม่ได้ไป ทำซับเพื่ออะไรเพื่อ ออก ไม่ได้ไปเน้นในเชิงการบริหารนะครับ นะเพื่อจะไปพัฒนา นะโครงสร้างเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
นะ
ใช้ได้หมดทุกช่องเลย
จริงก็เพิ่งมาเริ่มตอนสมัยเนี่ยปี 57
ใช้ได้หมดทุกช่องปกติดีเลยอะครับ
นะมาต่อเนื่องนะถึง62นะครับซึ่งยังไม่ได้ที่แต่ก็ทำแล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลปี66 เนี่ยนะฮะ
พี่ลองดูก่อนแล้วก็ เดี๋ยวพิมพ์บอกผมหน่อยว่า อาการเป็นยังไงขยับแจ็คตัวไหนมีปัญหาหรือว่าไม่ก็โทรมาก็ได้ครับ
จริงต้องรีบผลักดันตรงนี้ นะผมข้อนี้ที่ตลาดทุน
อืม
ครับพี่
นะตลาด
ค่ะ
นี่นะครับพี่ช่องที่พี่ว่าเนาะช่องที่พี่ใช้งานนะเนาะเนี่ย
ทั้งบอลนะ แล้วก็ทั้งหุ้นเนี่ยนะครับซึ่งเรา
อืม
เนี่ยนะ
ยอมรับก่อนว่าเราโดน มันก็ดูแล้วมันไม่ชัดเจน
19 นะ 19 เสียบ19แล้วออกสองข้างเสียบ20 จะออกข้างเดียว
ตัวเองนะครับไม่มีอะไรที่
ครับ ช่องนี้เป็นช่องสเตอร์นะ
มาที่จะช่วยผลักดันตัวนี้เข้ามานะครับ
ถ้าเสียบ 19ก็ เป็นโมโนเขา
ค่ะ
รัฐบาลจะหามาตรการหลายอย่างออกมาเนี่ยนะ
จะออกข้างเดียว
ค่ะ
นะ
ว่าต่างชาติเองก็ยังมองเรื่องของความเชื่อมั่นเป็นหลัก
นี่ก็ใช้งานได้ปกติดีไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับเนี่ย
นะผมคิดว่า
อ๋อค่ะ
หลายอย่างเขามองเราเนี่ย นะครับ เขาจะทำการเมืองพอควร
ค่ะ
ครับ
อันนี้กระทบเรายังไงคะการที่ถูก
off
ตลาดหุ้นที่ต่างชาติขาย
on
มันก็
เรา
mix sub
มันแทนที่ว่าคืออย่าลืมว่า
mix sub
ตลาดทุนมันเป็นตัวเลขของ
sub
ประเทศ แต่เมื่อตรงนี้มันหายไป
mix sub
ถูกไหมครับ นี้ไปที่ตลาดทุนนะครับทีนี้ไอ้ในส่วนนี้ในอีกข้อนึงก็คือ
ปกติเลยนะครับ อีกช่องหนึ่ง15 16นะครับ
ค่อนข้างที่จะคลางแคลงใจมันก็ถือว่าเป็นหน้าที่รัฐบาลที่จะต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นนะฮะให้นักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นี่ปกติ ซ้าย ขวา ปึ๊บ
อืมค่ะ
การลงทุนที่ก็มาในระยะหลังครับโอเคถึงมัน
<clears throat>
นะครับ
จะมากขึ้นในเขต EEC หรือว่า BY เองก็เต็มนะฮะ
ปึ๊บ ช่อง15 16เนาะ
ซึ่งผมคิดว่า
อืม
เสียบช่องเดียวเสียบ 15 อย่างเดียวเป็น mono
รัฐเองต้องรีบเร่งหรือว่าโครงการต่างรีบเร่งแล้วก็การ
เสียบ 16 ออกข้างเดียวจะเป็นสเตอร์นะครับ
นั้นมีการจ้างงานได้มากขึ้น หรือใช้ตัว local content เรามากขึ้นด้วยในส่วนนี้ครับสำหรับการลงทุน
เสียบ 15 16 เป็น
อืมค่ะ
นะฮะ
สเตอร์ครับ
มาท้ายสุดก็จะจ่ายภาครัฐก็เห็นอยู่แล้ว
volume ดังเบา
นะงบก็
อืม
volume input
ช้านะครับแล้วก็ที่ออกมาได้ใช้กันเต็มที่ตอนนี้นะครับแล้วก็เท่าที่ฟังจาก
volume gain input นะตัวนี้ ครับ
นะของปี67เนี่ยนะไปใช้กับ การ ดิจิทัลวอลเล็ต
Digital Wallet
ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาคำถาม แล้วดึงออกไปแล้วเนี่ยแล้วที่มันจะต้องใช้ของ67มันจะทำยังไง
ครับ เนี่ยครับพี่ปกติ
อืม
นี่คือคำถามใหญ่นะครับ
เลยยังไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยตอนนี้
ค่ะ
จะมีกองใหม่เข้ามาเพื่อใช้กับตรงนี้ดิจิทัลโอเค
ถ้าพี่ บอกว่าพี่ขยับแจ็คที่เสียบจากทีวี
แต่ถ้าเกิดดึงจากงบเก่าออกไปแล้วปัญหาคืองบเก่าตอนนี้จะเอาอะไรมาใช้กัน
ไอ้พวกเนี้ยบางที แจ็คบางทีอาจจะเป็นที่สายแจ็คที่ใช้ที่เสียบมาจากทีวีก็ได้นะ
นี่คือคำถามที่ เมื่อวานนี้คือ
ครับ ผมเช็คลายปริ้นแล้วก็ไม่มีผิดปกติไม่มีร่อนนะครับพี่
องค์รวม
เอาครับพี่เดี๋ยวลองไอ้ชุด aux out ให้ดูนะ เอา main R ออกไปแล้วตอนนี้เสียบอยู่ aux หนึ่งนะเสียบอยู่ aux หนึ่ง เสียบอยู่ aux หนึ่ง สัญญาณมาละ aux หนึ่ง main aux หนึ่ง
ความอยู่ประชาชนจะรายได้ที่ เข้ามาเนี่ย
main aux หนึ่ง
มันดีไม่ดี
send aux หนึ่งนะเนี่ยปึ๊บ send aux หนึ่ง
อืม
ผมเป็นคนไม่บ้าตัวเลขคนหนึ่งเนี่ย แต่
ครับ
อืมค่ะ
ผมผลสัมฤทธิ์
aux หนึ่งยังดังปกติดังปกติเลยนะเนี่ยไม่มีข้อแคกเลยยังสะอาดอยู่เลย
การประกอบการทุกอย่างของเศรษฐกิจประเทศไทยทั้งหมดที่ จะสร้าง กลับมาประเทศ
แล้วก็ aux เดี๋ยว aux สองนะ aux สอง send aux สอง
เราเขาไม่ได้ใช้คนไทยเขาไม่ได้ใช้
โอ้ aux สองดัง aux สองดัง
ผลผลิตจากไทยในการทำก็กลายเป็นว่าเขาก็หอบต่างประเทศเนี่ย
aux
ไม่
มาลงทุนในประเทศไทย
สอง aux สอง
แรก
เป็นหลัก
นะครับ
อย่างนั้นไหมคะ
แรกกว่านั้นคือไม่ได้เสียภาษี
aux สอง
โอ้
aux สอง
เพราะมันมีสิทธิ์ทั้ง EEC ทั้ง
aux สองปกติ เดี๋ยวลอง aux สาม aux สาม aux สาม main aux สาม
ขนาดนั้นผมไปคัดค้านนะทุกอันเนี่ยผมเห็น
นี่ aux สามดังปกติ
ด้วยหมด
อืม
นะเวลาโตต้องโตสองแบบโตแล้วตัวเลขตัวโต
aux สามดังปกติเลย
ดูดีแต่ค่านึงต้องให้มันโตเนี่ย real ให้โตกับ real sector ให้ได้
เดี๋ยวลอง aux หนึ่งใหม่สิ
อืม
aux หนึ่ง เอา main aux หนึ่ง send aux หนึ่ง
ไม่ขนาดนั้นนะฮะผมก็ว่ามันก็โอเคละแต่ผมเรียนว่าผมชี้ประเด็นว่าต่อไปนะมันต้องรีบแก้ของเราข้างในเองให้ได้
ค่ะแต่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ย เหรอคะแต่ตอนนี้สถานการณ์ภายในประเทศเราเองเนี่ย
aux หนึ่งก็ดังปกตินะครับ aux หนึ่ง aux สอง aux สามดังปกติ
คือคนก็เป็นหนี้กันเยอะนะคะโดยเฉพาะคนระดับฐานล่างนะคะคุณพจน์ก็คือ90
ดังอยู่นะครับ ครับพี่
กว่าเปอร์เซ็นต์
ภาคประชาชน
ครับไอ้
ทำให้หาทางที่จะเพิ่มเนี่ยนะ
mix รุ่นนี้เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะ
income ให้กับภาคประชาชนเนี่ยนะ
บางคน
มันดี
ใช้งาน aux ก็อาจจะสงสัยนะ
ภาคเกษตรทำยังไงเพื่อให้เขาสามารถเพาะปลูกให้ยิวดีขึ้น
ตรงเนี้ย aux หนึ่งสองสามเนี่ย
ลดค่าใช้จ่ายการเพาะปลูกเขา
aux หนึ่ง aux หนึ่งสองสาม
ขายราคาให้ดีขึ้น
main aux หนึ่ง main aux สอง
อืม
main aux สามเนี่ยเราเปิดเท่ากันเลยเห็นไหม
นี่ผมเรียกว่าปัญหาโครงสร้าง
เปิดเท่ากันเลยสไลด์นี่เปิดสุดนะเปิดเท่ากันเลย
อืม
แต่
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
แต่อันนี้ค่ะ
เราฟ้องมากนะ
aux สอง
ค่ะ
ดัง
ค่ะ
ทำไมนี่ครัวเรือนสูงหรือเปล่า
aux สองดังกว่า aux หนึ่ง
ลดผ่อนข่าวมาลดกองไว้บ้านผม
aux สาม กับ aux สองดังเท่ากัน
เสียที่อยู่อาศัยขึ้นกันไปหมดแล้ว
กลับมา aux หนึ่ง
ไม่ถูกว่า
ปฏิเสธตั้ง70% นะคะบ้านเนี่ยขอกู้เนี่ย
aux หนึ่งเบากว่านิดนึง aux หนึ่งเนี่ยมันไม่ตามสไลด์นะ
ปฏิเสธ
aux หนึ่งมันไม่ตามสไลด์
คนไม่มีเงินจะไปจ่าย
ไม่ตามสไลด์
อืม แล้วการเพิ่มค่าแรงนี้น่าจะช่วยทำให้คนเนี่ย
เห็นไหมไม่ เนี่ยฮะไม่เอาสไลด์ขึ้น aux หนึ่งก็ดังเห็นปะคือมันไม่ตามสไลด์
มีกำลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นไหมคะ คุณพจน์
มันไม่ได้อิงสไลด์
วันนี้ตัวเลขที่เขาต้องการ400เนี่ย
ส่วน ไอ aux สอง aux สามเนี่ย aux สองเนี่ยมันตามสไลด์นะ
นะข้อที่หนึ่งคือ
เนี่ยตามสไลด์ หรือไม่ก็เลือกได้ ถ้าไม่กดเป็นโพส ถ้ากดเป็นปี
ข้อที่สองนะ
กดเป็นปีก็จะไม่ตามสไลด์
คือ วันนี้เนี่ย
ถ้ากดเป็นปีปุ๊บเนี่ย
เคยถาม
ก็แสดงว่า
คนอยาก
aux หนึ่งกับ aux สองเท่ากัน
จะได้รับ ค่าแรง
aux หนึ่งก็เป็นปีเหมือนกัน
กับ
aux สองก็เป็นปี
คนจะจ่ายเงินค่าแรงหรือเปล่า
Aux หนึ่ง aux สองก็สามารถเลือกได้แต่ aux หนึ่ง
เขาคิดยังไง
fix เลย
ค่ะ
aux หนึ่งเลือกไม่ได้
นโยบายค่าแรงเนี่ยนะครับมันมีคำว่าไตรภาคีอยู่ข้างใน
ก็คือไม่ตามสไลด์ aux สองเนี่ย สามารถ
คือนายจ้างลูกจ้าง
เลือกได้จะเลือกว่าตามสไลด์หรือไม่ตามสไลด์ก็ได้
นะ แล้วมีภาครัฐอีก5 คนที่จะต้องเอา10 ดัชนีมาดูว่า
ส่วน aux สาม ส่วน aux สามเลือกไม่ได้คือ aux สามคือตามสไลด์อย่างเดียว
ถ้า มันเพิ่มแล้วมันดี
aux สามคือตามสไลด์อย่างเดียวไม่มีให้เลือก
นะฮะ
นะ
ผมยืนยันนะครับว่า
aux หนึ่ง
ขึ้นทั่วประเทศสี่นะทั้ง 400 บาทเนี่ย
เลือกไม่ได้ ไม่ตามสไลด์ aux สองสามารถเลือกได้ให้ตามสไลด์หรือไม่ตามสไลด์ aux สามเลือกไม่ได้ ก็คือให้ตามสไลด์อย่างเดียว นะ จะแตกต่างกันอยู่ตรงนี้
วันนี้มัน 6-7 ล้านคนเองครับอุตสาหกรรมนะภาคบริการเนี่ยนะครับ
นะครับ
เพื่อแรงงานไทยได้รายได้มากขึ้น
ครับพี่ก็ชัวร์แล้วนะผมเช็คให้ทั้งหมดแล้ว
อืม
ก็ สรุป mix พี่ใช้งานได้ปกติดีนะ
ค่ะเพราะตอนนี้ส่วนมากเราก็ใช้เป็นแรงงานต่างด้าวป่ะคะ
ตัวนี้ไม่รู้ซ่อมไป นานหรือยังเนาะ
แรงงานเข้มข้น
ตัวนี้กลับมาให้ผมเช็คอีกที
ผมคิดว่าแรงงานเข้มข้นเนี่ยจะใช้แรงงาน
ลูกค้าคิดว่า mix มีปัญหาแล้วก็
ของต่างด้าวมาก
ส่งมาให้เราเช็คได้เลยนะเวลาลูกค้า
ค่ะ
เอาไปใช้แล้วรู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ย
ฉะนั้น 400 บาททั่วประเทศนี้คือคุณ
ก็ส่งมาให้เราเช็คได้เลยก็
พจน์มองว่า
ตรงนี้สรุปของพี่
ไม่น่าจะ work อันนี้
คือ
ใช้งานได้ปกติดีเลยนะ
ผมจะใช้คำว่า หอการค้าไทยกบร.เอกชนทั้งหมด
ปกติพี่ใช้ 15 16
ไม่คัดค้านการปรับค่า
นี่นะ 15 16
แรงงาน ให้ยิ่งสอดคล้องกับ
ค่ะ
แล้วก็
กฎหมาย และสภาพความเป็นจริง
19 20 19 20
เข้ามาทั่วประเทศแน่นอน
เห็นไหม
นะคุณต้องสอดคล้องกับทาง
ซ้าย ขวา
พรบคุ้มครองแรงงานหมวดค่าจ้างมาตรา87ซึ่งได้สิทธิ์
นะครับ ใช้งานได้ดีปกตินะ
นะ เขาเรียก
แล้วก็เช็คปิ้นเช็คอะไรให้แล้วด้วย
รอแรงงานจังหวัด
ครับพี่ผมเช็คให้ชัวร์แล้ว
ประชุมกันเอง ตัดสินใจกันเองว่าจังหวัดเขาอะอย่างพะเยาเขาเกษตร
ทีนี้ก็เดี๋ยว ส่งกลับ
99% เนี่ย
ก็ค่าใช้จ่ายตรงนี้ตรวจเช็คนี่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ผมเช็คล้างให้เบื้องต้นให้แล้วด้วย ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะก็จะรบกวนแค่มีค่าส่งกลับอย่างเดียวนะครับก็ค่าส่งกลับก็ตามจริงเลย นะครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะโอ้นี่ถ้าภายใน5 ปีนี่เราปรับไม่ได้นี่
ครับเดี๋ยวผมลอง ไอ้นี่ให้ดูเนาะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะเราจะหายไปจากไอ้นี่เลยเปล่าคะ
เช็คออกให้ดูนะเอา main ออกก่อน เอา main ออกไปเลยนะ
กลุ่มของคนที่
ก็จะเหลือไว้นี่
ประเภทส่งออก
ดังอยู่นะ
แล้วกันผมมีแค่นี้โดยเฉพาะผู้ประกอบการไทย นะที่ยังอยู่ใน 2.0 2.5 3 3.5 เนี่ย
ออกหนึ่ง ออกหนึ่งเนี่ยออกหนึ่งออกหนึ่ง เบาออกหนึ่ง
ครับ
ดังออกหนึ่ง
ตอนนี้มันไม่ใช่4ละมันไปกันถึง 5.0 ตอนนี้นะครับ
อันนี้เห็นไหม
นะ
นี่เข้าออกหนึ่งอยู่เข้าออกหนึ่งอยู่
เราจะเสียเปรียบมาก
นี่เดี๋ยวลองอ
นะ อย่าไปมองอย่างเดียวกับการลงทุนประเทศ
อกสองบ้าง ออกสอง ออกสอง
ที่เหลือกลับมาประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ยังไง
ออกสองก็ปกติ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรัฐจะไม่ได้หามาตรการ
ค่ะ
ออกสองก็ดังปกติออกสองก็ใช้ได้ปกตินะ
เข้ามาผลักดันเนี่ยช่วยเหลือผู้ประกอบการไทย
ออกสองใช้ได้ปกติออกสามไหม ออกสามออกสามออกสามออกหนึ่งออกสองออกสามนั่นแหละ ออกสาม
อาหารความต้องการสินค้าเนี่ยของตลาดต่างประเทศอย่างที่คุณพจน์บอกว่ามันเปลี่ยน
ออกสามก็ปกติครับพี่ ตามสไลด์
มันกลายเป็นกระจุกมากนะคะ
ตามสไลด์
ในแง่ของความต้องการแท้เราก็ไม่ได้ผลิตตรงนั้นนะคะแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของการขนส่งอีกเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของต้นทุนต่างๆ